ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ หวยรัฐบาลไทยชุดนะคะ ก็คือดับนะคะ เป็นดับ 10 หน่วยล่างนะคะ ดับคู่ 10 หน่วยล่างนะคะ เพื่อนพี่เนาะ พอดีนาคทำเสร็จหลายวันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คืองานเยอะนะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้ช่วงปีใหม่แล้วนะคะเนาะ นาคก็อยู่ที่ร้านนะคะ แล้วก็มีลูกค้า ลูกค้าก็เยอะนะคะ แต่คือตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ชอบนะคะ เพื่อนพี่ เป็นตัวเลขที่นาคชื่นชอบนะคะ ถึงงานจะเยอะยังไงนาคก็ต้องเจียดเวลาทำแล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือคำเตือนจากช่องนะคะ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เพื่อนพี่เนี่ยค่ะ งวดที่แล้วนะคะ ดับคู่นะคะ ดับคู่ชุดนี้นะคะ ก็คืออยู่นะคะ เพื่อนพี่เนาะ หวยออก 82 ล่างนะคะ หวยออก 82 ล่างนะคะ ก็คือดับอยู่นะ แล้วงวดนี้นะคะ ก็ดับได้ประมาณนี้ แต่งวดนี้นะคะ เพื่อนพี่ ดับคู่ 10 หน่วยล่างน่ะ นาคย้อนลงไป นาคนับดูแล้วนะคะ ปีนี้นะคะ เพิ่งหลุดได้สองงวดเองนะคะ เพื่อนพี่ เพราะฉะนั้นแล้วคือใน 1 ปีนะคะ ของเขามันจะหลุดอยู่ประมาณสามงวดต่อ 1 ปีนะคะ น้อยที่จะไปถึงสี่งวด แต่ปีนี้นะคะ เพิ่งดับหลุดแค่สองงวดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วงวดเนี้ย เราก็ต้องพึงระวังนะคะ เลขดับนะคะเนาะ นาคก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าของเขาคือมันจะเป็น มันยังจะดับอยู่อีกไหมนะคะเนาะ มันต้องเหลืออีกหนึ่งงวดนะคะ มันจะต้องเหลืออีกหนึ่งงวด นาคไม่แน่ใจว่าจะเป็นงวดที่จะออก 16 ธันวาหรือ 30 ธันวาที่จะหลุดนะคะเนาะ แต่ที่นาคปิดไว้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย สามตัวเนี่ย มันตรงกับเลขเด่นของนาคนะคะ นาคก็เลยตัดสินใจปิดเลขสามตัวนี้ไว้นะคะเนาะ เพราะว่ามันตรงกับเลขเด่นของนาคนะคะเนาะ มันตรงกับเลขเด่นของนาค เพราะฉะนั้นก็คือนาคก็เลยตัดสามชุดนี้ออกนะคะ เพื่อ เพื่อกันตัวเลขจะหลุดนะคะเนาะนาคก็เลยแปะไว้เลยนะคะเนาะนาคก็เลยไม่ได้ลบไม่ได้อะไรออกนะคะนาคก็แปะไว้เลยเนี่ยค่ะ ตัวเลขที่ดับออกมามันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ เหลือ 0 9 นะคะ 11 18 22 36 39 45 48 54 54 45 คืออันนี้นะคะมันจะดับกลับในตัวนะคะ เพื่อนพี่ถ้าเป็นสูตรของนาคมันจะดับกลับในตัวของมันเลยนะคะเนาะแล้วอันนี้54เนี่ย54 45 57นะคะ63 63 36นะคะ66แล้วก็75 75 57นะคะ81 81 18อันนี้84 84 48อันนี้90 90 09อันนี้93 93 39เนี่ยค่ะ มันจะดับอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่นาคปิดไว้3ตัวเนี่ยนาคคิดว่าถ้าเอา3ตัวนี้ออกนะคะ เลข โอกาสที่จะหลุดก็คือน้อยงวดเนี้ย โอกาสที่จะหลุดนาคคิดว่ามันก็ยังน้อยนะคะเนาะเพราะว่านาคคัดตัวที่ว่ามันชนกระเด็นของนาคออกแล้วนะคะ ก็คือ3ชุดนี้นะคะ ที่นาคปิดไว้เนาะอันนี้งวดนี้ก็สรุปแล้วก็คือจะดับได้ออกอยู่ประมาณเดี๋ยวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งวดนี้ดับได้10ชุดนะคะ เพื่อนพี่ดับได้10ชุดนะ ถ้านาคนับไม่ผิดนะ ดับได้10ชุดอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดับได้10ชุดนะคะ ดับได้10ชุดนะคะ เพื่อนๆพี่งวดนี้ดับได้10ชุดนะ แต่ถามว่า10ชุดที่นาคดับออกมาเนี่ย แล้วนาคปิดไว้3ชุดเนี่ย นาคคิดว่าน่าจะอยู่นะคะ น่าจะอยู่ แต่ทางนี้ทางนั้นทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะ เพื่อนพี่ เพราะว่าบล็อกของนาคกับที่นาควางตัวเลขดับออกมาเนี่ย มันออกมาประมาณนี้ แต่ถ้ามันตรงกระเด็นของนาคนะคะ นาคก็จะปิดไว้อย่างนี้เลย เพื่อนะคะ เพื่อกันมันหลุดนะคะเนาะนาคก็เลยเอาลงให้ประมาณ10ชุดนะคะ ก็ประมาณนี้นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ก็คลิปนี้นะคะนาคทำเป็นคลิปแยกนะคะ เพื่อนพี่เนาะคือมันเสร็จหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสจะลงนะคะ เพราะว่างานนาคเยอะนะคะ ตอนนี้มันเข้าช่วงสู่ฤดูหน้าขายแล้วนะคะ ก็คือเดือนธันวา เดือนธันวานี้คือเป็นเดือนที่ เขาเรียกว่าเป็นเดือนรับทรัพย์นะคะ เพื่อนพี่ร้านค้าร้านขายนะคะเนาะคือจริงๆแล้วร้านนาคก็คือค้าขายนะคะ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนได้เงินเดือนรับเงินเอาไว้ง่ายแค่นั้นน่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลานาคก็เลยไม่ค่อยมีนะคะนาคก็เลย เปลี่ยนจากอัดคลิปนะคะ ก็คือมาช่วงกลางคืนนะคะเนาะคืนนี้ก็ น่าจะไล่ลงหลายๆสูตรนะคะเนาะแล้วก็ จะไปตัดดับ ล่างให้อีกนะคะเนาะ แต่อันเนี้ยนาคขอทำแยกนะคะเนาะเพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะคะ ขอ ตอนแรกนาคก็จะทำทั้งชุดเลยหมายถึงว่าเอาชุดวัดใจนะคะ แล้วก็เอาชุดนี้ไปดับเลย แต่ทีนี้พี่ก็ขอแบบขอแยกนะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรก็จัดให้ตามคำขอนะคะ แล้วพี่ที่ขอ10หน่วยมา นาคขอรื้อสูตรดูก่อนนะคะเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ย ปกติแล้วที่นาคบอกว่าต้องขอรื้อสูตรเนี่ยปกติแล้วชุดเนี้ยคือนาคจะไม่ค่อยได้ทำนะคะ เพื่อนพี่นาคจะไม่ค่อยได้เน้นว่าเป็น10เป็นหน่วย ปกติถ้าเป็นนิสัยส่วนตัวของนาคนะคะ อันนี้คือความชอบนะคะ นาค คือ ถ้าเป็นส่วนตัวนาคน่ะ ขอให้นาคได้เด่นมาแค่นั้นแหละ ไม่จำเป็นนะคะ เพื่อนพี่ว่าจะอยู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ขอให้ได้เด่นมาหนึ่งตัว ร้อย ขอให้เด่นมาหนึ่งตัว บนคือบนล่างคือล่าง อันนี้คือเราแยกได้นะคะ อันนี้คือความคิดของนาคเนาะแต่เพื่อนๆพี่ที่อยากได้10ชุดหลักสิบหลักหน่วยอันนั้นก็เราไม่ว่ากันเพราะว่าความชอบมันไม่เหมือนกันนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนาคไม่เน้นนะคะเนาะ นาคไม่เน้นเน้นแค่ว่าบนคือบนล่างคือล่าง แล้วขอให้ได้เลขมาเด่นๆแค่นั้น จัดไปค่ะเพราะปกติส่วนตัวนะคะนาคเป็นคนที่ชอบหลักเลขตัวเดียว ใช่ถ้านาคคิดว่านาคมั่นใจนะคะ นาคจัดไปเลยแค่นั้นจบ แต่ทางนี้ทางนั้นนาคก็เข้าใจนะคะว่า เพื่อนๆพี่บางท่านนะคะก็อาจจะอยากได้หลักสิบอยากได้หลักหน่วย จริงๆแล้วนาคบอกไว้เลยนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยของนาคอะ มันไม่ได้เดินยาวนะคะเพื่อนพี่มันไม่ได้เดินยาวนาคถึงไม่ค่อยอยากจะให้ แต่สูตรที่นาคให้เพื่อนๆพี่ไปเนี่ยหมายถึงว่าที่นาคลงไปเนี่ยคือหนึ่งมันใช้ได้ตลอดชีพมันใช้ได้ทั้งปีส่วนมากแล้วนาคจะเน้นให้อย่างนี้มากกว่านะคะคือไม่ใช่ว่าใช้4งวด หลุด3งวดหลุด2งวดหลุดอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นอันนั้นนะคือ นาคว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สูตรที่เราจะใช้ได้นะคะ สูตรของนาคที่จะใช้ได้ก็คือหนึ่ง มันต้องใช้ได้ตลอดปีตลอดชีพตลอดกาล ส่วนมากแล้วนะคะ ที่นาคจะให้สูตรนะคะเนาะ ส่วนมากนาคจะเน้นไปอย่างนั้นมากกว่านะคะ แต่ถ้าเอาไปแล้วมันใช้ได้สองสามงวดอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ในการเดินของสูตรนะคะเนาะ แต่สูตรนาคก็มีเยอะค่ะ นาคเก็บไว้เป็นห้องสมุดเลยแหละ ใช่ แต่ถ้ายังไงก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวนาคจะรื้อให้นะคะเนาะ แต่ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็เอาสูตรดับคู่ 10 หน่วยล่างนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่ว่างนะคะ ก็เอาชุดนี้ไปตัดกับชุดวัดใจก่อนได้เลยนะคะเนาะ เดี๋ยวนาคทำชุดนี้เสร็จ เดี๋ยวนาคก็จะเวียนกลับไปทำที่ชุดวัดใจนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนะคะ แล้วก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจสินค้านะ คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือเข้าไปที่เพจหรือเฟซ หรือเข้าไปที่ไลน์ของนาคได้เลยนะคะ เพื่อนพี่ไลน์ของนาค ID ไลน์ก็คือเบอร์โทรนะคะเนาะ มีอะไรก็คุยกัน หรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะ เดี๋ยวนาคว่างนาคก็จะรีบตอบให้นะคะเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ